สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้เรามาชมดอกไม้กับลำไยกันดีกว่านะคะ ว่าลำไยของเราลูกใหญ่แล้วหรือยังนะคะ จากครั้งที่แล้วใหญ่ประมาณไหนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้เรามาดูดอกกุหลาบสวยๆหวานๆกันก่อนนะคะ สวยไหมคะ หลากหลายสีนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้ดอกสีขาวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เรามาชมดอกไม้กันนะคะดอกนี้นะคะ เหมือนดอกที่แบบเป็นผ้าเลยค่ะ จะซ้อนกันอย่างสวยงามเลยนะคะเนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ชื่นชมนะคะ ดูกลีบสิคะ กลีบซ้อนซ้อนกันเหมือนเป็นงานประดิษฐ์เลยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ นี่คือต้นค่ะมีใบเตยหอมนะคะ ไว้ทำขนมและทำอาหารได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ ตอนที่ลำไยลูกยังเล็กๆอยู่นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าลำไยตอนนี้ลูกประมาณไหนแล้วนะคะ แล้วเมื่อไหร่จะเก็บได้นะคะ เช้าๆ เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งของคุณย่าเนี่ย ชมดอกไม้ก็ดีนะคะ ประตูทางเข้าบ้านของคุณย่านะคะ ตรงนั้นก็คือจุดชมวิวค่ะ แต่ตอนนั้นนะคะที่เราถ่าย อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มาพักผ่อนที่บ้านคุณย่านะคะ ตอนนี้ลำไยก็ลูกเริ่มโตแล้วนะคะ ประมาณอีกสัก ยี่สิบกว่าวันหรือสามสิบวันนี่แหละค่ะ ก็จะเก็บได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนั้นที่เราเห็น ก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ อันนี้คือลำไยที่บ้านนะคะ ไม่ได้ในสวนนะคะ อันนี้เป็น ตรงข้างๆบ้านนะคะ เรามาเดิน ชมลำไยกันนะคะ วันนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเก็บได้นะคะ คุณย่าก็จะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ช่อหนึ่งก็ ประมาณกิโลเลยอะค่ะ กิโลกว่าๆนะคะ เพราะลูกโตมากค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ เนี่ยลูกโตแล้วค่ะ อย่างช่อนี้นะคะ เห็นไหมคะ ช่อนี้ก็ ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ ดูที่กิ่ง โน้มลงมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ โน้มตอนนั้นแบบ ที่ลูกเขายังเล็กๆอะนะคะ ก็ยังไม่โน้มขนาดนี้ ตอนนี้กิ่งโน้มลงมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โดนฝน ก็เริ่มแตกเห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าเราไม่เอาออกก็จะทำลูกอื่นเสียไปด้วยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีเนื้อนะคะ มีเนื้อแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แต่เราก็ต้องทิ้งนะคะ เก็บทิ้งค่ะ ลูกโตแล้วค่ะ ก็จะมีลูกเล็กๆบ้าง อย่างเงี้ยเสียเราก็ทิ้งเพราะว่าอันนี้เป็นลำไยปลอดสารนะคะ ไม่มีสารเคมีค่ะ เราก็ต้องเก็บทิ้งนะคะ ถ้าเราเป็นลำไยที่มีสารเคมีก็ จะไม่มี ลูกที่แบบนี้เห็นนะคะ เพราะว่าเขาใช้ยาบังคับไว้ค่ะ แต่อันนี้ไว้สำหรับทานแล้วก็เพื่อนๆที่มาเที่ยวนะคะ ให้ได้ทานแต่พอดีช่วงนี้ก็ มีโรค ระบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใครๆก็มาเที่ยวไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกก็โตแล้วนะคะ เดินมาดูอีกค่ะ ต้นต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกก็จะ มาถึง ตรงพื้นใกล้ๆพื้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น ที่บ้านสวนน่ะนะคะ เนี่ย คุณย่าคุณย่าก็กลัวโรคก็เลยไม่ได้กลับบ้านที่กรุงเทพนะคะ ก็เลยต้องมาอยู่ที่บ้านสวน ไปก่อน เนี่ยค่ะ เป็นลำไยนะคะ ก็อาจไม่เกินสามสิบวันนี้แล้วค่ะ ก็เก็บ รับประทานได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะ เป็นต้นสตอค่ะ เป็นต้นสตอของทางภาคใต้เขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกก็จะติด เก็บได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยลูกใหญ่แล้วนะคะ นี่นี่นี่ทานได้แล้วค่ะ ลูกใหญ่มาก นะคะ ดูท้องฟ้าที่นี่สิคะ ท้องฟ้าที่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนที่บ้านคุณย่านะคะ ก็จะมีต้นอินทผลัมอยู่หนึ่งต้นนะคะ ปลูกไว้เหมือนกันค่ะ เลาะรั้วตรงนี้มาก็อันนี้คือต้นผักหวานป่านะคะ ว่าจะเก็บใบมาทำชา ก็ ยังไม่ได้เก็บสักที เนี่ยใบขนาดนี้ค่ะ ใบแก่ๆแบบนี้ค่ะ เราเอามาตากแห้งนะคะ ทำเป็นน้ำชาค่ะ ก็ ดูแลเรื่องสุขภาพได้นะคะ มีประโยชน์หลายอย่างเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นต้นมะขามป้อมยักษ์ค่ะ เขาบอกว่าน้ำต้นมะขามป้อมลูกดูแบบแข็งแรง แต่ก็งามนะคะ ถือว่างาม อันนี้คือต้นพริกค่ะ พริกขี้หนูนะคะ ที่คุณย่าใช้ทำอาหารต่างๆค่ะ คุณย่าก็จะปลูกพริกไว้ค่ะ อันนี้เป็นขมิ้นค่ะ ใบก็จะหอมๆ แต่อันนี้คือกระชายกับขมิ้นอยู่ใกล้กันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือพริกขี้หนูค่ะ ต้นลำไยค่ะ อันนี้ต้นจะสูงหน่อย แต่ลูกก็ใหญ่น่าดูเลยค่ะ เนี่ยลูกใหญ่ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นห้องที่สำหรับเก็บของนะคะ แต่ยังทานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลูกลายยังมีอยู่นะคะ เขาจะโตได้อีกค่ะ อันนี้ค่ะ แต่ลูกก็ใหญ่แล้วนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยดกค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาก็ลูกสาวให้เมื่อสองปีที่แล้ว ปีนี้ก็ย่างปีที่สามแล้วค่ะ ช่วงโควิดก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะจบคลิปนี้นะคะ ด้วยจุดชมวิวแห่งบ้านกาสลองแอดลีบ้านที่บ้านพักบ้านสำหรับเพื่อนๆที่มาเยี่ยมเยียนนะคะ ให้ได้พักผ่อนหย่อนใจ คือได้มานอนแบบไม่ต้องไปไหน เช้าขึ้นมาก็ทานกาแฟดื่มกาแฟนะคะ แล้วคุณย่าก็จะทำขนม ทานกับกาแฟอย่างเช่นปาท่องโก๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ